สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับสำหรับใครที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับในงบราคาแสนต้นๆนะครับ ผมพามาชมคันนี้ครับเป็นเจ้า D-Max นะครับ 2.5 SX นะครับปี 2008 เป็นโฉมโกซีรีส์นะครับผม สภาพเป็นรถบ้านมือที่2นะครับผม แสน ไม่แพงนะครับแสนนิดๆนะครับผมเดี๋ยวพามาชมนะครับ รถซื้อมาขายไปนะครับจอดขายอยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพิ่งได้เข้ามาเมื่อวานนะครับคันนี้นะครับเป็นรถตีโชว์รูมนะครับผม เป็นรถเทิร์นรถใหม่นะครับเจ้าของเดิมเขาไปออกรถใหม่ เป็นยี่ห้อตลาดนะครับ D-Max นะครับเป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับ 2.5 common rail นะครับ ปี 2008 นะครับ ปี 51 ท้ายสวยนะครับ ยางอะไรมีนะ แม็กเดิมขอบ 15 นะครับ ยางปี 22 นะครับ ดอกเยอะครับผมดอกยังเยอะอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็น กระจกมือหมุนนะครับผม กระจกมือหมุน วงอะไร power นะครับผม ครับแก้มเดิมนะครับแก้มไม่เคยถอดนะฮะ แคปสวยนะครับภายในถือว่าสวยเลยนะครับผมตอนนี้ ครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับผม สตาร์ทติดง่ายนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ มาดูมุมกว้างๆกันนะครับ ด้านหน้าเดิมครับผม แก้มนะครับ น็อตไม่เคยถอดนะครับ ลำโพง น็อตไม่เคยถอดนะครับ นี่ครับ ไม่หมุนปกตินะครับผมเครื่อง จากภาษีนะครับ ปีมกราปี69นะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับเป็นเจ้า D-Max นะครับ 2.5 SX 2.5 Common Rail นะครับปี 2008 นะครับ รถบ้านมือที่2คันนี้ขายนะครับที่ 125,000 บาทนะครับผม ถ้าในสนใจนะครับงบ ประมาณนี้ทักมานะครับผมสวัสดีครับ